พูดคุยเกี่ยวกับการโยกเหรียญนะครับ โยกเหรียญนะ ย้ำนะ โยกนะ โอเค ทีนี้คำว่าโยกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วบางคนอาจจะทราบอยู่แล้ว ดังนั้นผมเลยต้องคุยกันสักเล็กน้อยเพิ่มเติมนะ เนื่องจากว่าของหลายๆคนไม่ไม่เหมือนกัน เหตุผลก่อนทำไมที่จะต้องคุย เพราะเกมมันแจก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้วันที่หนึ่ง สอง สามเนี่ย เกมมันแจกไปแล้วนะ โล่ หมัด แล้วก็โจมตี เออ อะไรเงี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยว่า เออ มันจำเป็นที่จะต้องคุยนะ ไม่อย่างนั้นอ่ะ มันจะเสียหายก็ยาวนะครับ เพราะหนึ่งเหรียญเนี่ยมีค่ามูลค่า เอ่อ เท่ากับ เอ่อ สองร้อยเพชร โดยเฉลี่ยนะครับ หนึ่งเหรียญสองร้อยเพชรนะ ได้ยินไม่ผิดนะ โอเค ต่อมา เหรียญโยกเป็นยังไง ก็คือเหรียญโยกหมายความว่าเราสามารถใส่ได้กับทุกสายหรือสองสายขึ้นไป เช่นเราใส่วิ่งก็ได้ ใส่โล่ก็ได้ ใส่วิ่งก็ได้ ใส่หมัดก็ได้ แนวนั้นนะครับ อันนี้คือเรียกว่าโยก อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น บาล็อกเวิร์ก อาคาอินุ หมัดใช่ไหม แชง ขาว คือวิ่ง เนี่ยใส่ได้ เห็นไหม ดังนั้นเนี่ย ไอแบบที่คนละสายมันก็ใส่ได้เนี่ย คือเรียกว่าเหรียญโยก แล้วทีนี้มีต่อ เหรียญ เอ่อ อันนี้มันเหมาะกับอะไร ถ้าคุณตอบได้ว่าเหมาะกับวิ่ง หมายความว่าใช่ครับ ทำโยกไม่เหมาะ ชัดเจนยัง มันไม่ใช่ทุกเซตที่มันจะโยกได้นะเว้ย เท่ากับว่าคุณจะต้องเลือกก่อน อ่ะ แล้วเซตนี้มันใส่ได้ในตอนไหนและเมื่อไหร่ ผมก็จะบอกว่ารอจนกว่าลูฟี่หัวไข่ในตัวอนาคตจะมาครับ เนื่องจากคุณลองนึกภาพนะ อย่างวันเนี้ยไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นหมัดสายไหนก็ตาม คุณจะเล่นเป็นในส่วนของตัวกราฟก็ได้ จะเล่นเป็นเอสเอมาโตะ หรือเล่นเป็นอาคาอินุ ผมถามคำเดียว คุณเล่นธงศัตรูตลอดเวลาหรือเปล่า ถ้าตอบว่าไม่ ก็นั่นไง ไม่ควรโยก ชัดเจนคำตอบมันอยู่ในตัวอยู่แล้ว เท่ากับว่าสายหมัดอะไรก็ตามที่มันอยู่ในธงศัตรูเนี่ย ไม่แนะนำให้มีเลยในเซตนั้น ซึ่งแม่งไม่เหมาะกับในการโยกทั้งนั้นเลย ชัดเจนนะ โอเค แต่ทีนี้ถ้าเราหากมาย้อนสำหรับในส่วนของ เอ่อ สาโบอา อันนี้ได้ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันมีเหรียญหนึ่งเนี่ย อ่ะดูนะ ความเสียหายธงน้อยกว่า เช่นเราสอง อีกฝ่ายสาม คุณตีแรงขึ้นเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ มันเกี่ยวกับธงตรงไหน คือเรา มันไม่ต้องอยู่ธงเราหรือว่าธงเขาอะ ธงเรายัง ยังรับได้ ธงเขาอะพูดยาก เพราะว่าแพทนั้นอะไม่ใช่ทุกตัวที่มันจะเข้าได้ เช่นสมมติวันนี้เราเล่นกราฟ เราเจอคุซันถามจริง คุณจะไปบวกคุซันใน ในธงมันเหรอ มันก็ไม่ควรป่ะ เออ เนี่ยแม่งก็ไม่เหมาะแล้ว อ่ะ นี่ดู เมื่อธงมากกว่า skill หนึ่งย่น เอ้า ก็นี่ไง แนวนี้คือเหมาะ เพราะว่ามันไม่ได้สนใจว่าเราจะอยู่ในธงหรือว่าไม่อยู่ไง ดังนั้นโบอาก็เลยได้ไง เนี่ย เออ ใช่ ไอเหรียญเนี้ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเว้ย แต่ถามจริงมันก็ต้องใส่ <laughs> บอกว่า คืออันนี้คือใส่เพื่อเผื่อ แต่ใช้จริงแค่สองเหรียญแรก เท่ากับอันนี้ทำโยกได้ไหม ได้ แล้วโยกกับใครได้บ้าง หมัดก็ได้ วิ่งก็ได้ แต่โล่ไม่ได้ เท่ากับว่าอันนี้ทำโยกได้ก็คือใส่ได้แค่หมัดกับวิ่ง โล่ไม่ได้ เคลียร์ยัง โอเค หวังว่าน่าจะได้คำตอบแล้วนะ <laughs> อันนี้ผมหวังว่านะ อ่ะโอเค เอาเซตนี่เลยสามไคโด ผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องทำโยกทุกเหรียญก็ได้ คุณทำโยกบางเหรียญก็ได้ เช่น อ่ะ อันเนี้ยทำโยกเลย หมัดก็ได้ คือโจมตีสามช่องไปเลยอ่ะ อันเนี้ยแนะนำเหรียญแรกใส่ไปเลย อ่ะ แต่ผมไม่มีนะ ถ้ามีก็ใส่ละ โอเค อันดับ อันนี้คือเหรียญแรกใส่แน่ๆละ ต่อมาครับ เออ เอาก่อน เซตเนี้ยใส่ให้ใคร อ่า วิ่ง ครับ แต่ทีเนี้ยถ้าหากคุณเอาอันนี้ออก แล้วเปลี่ยนเป็น King Event ก็ใส่ได้กับทุกสายแล้วไง จบเลย เพราะว่าอยู่ธงตัวเอง damage ก็เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ เช่นสมมุติคุณเล่นอาคา คุณอยู่ธงตัวเอง คุณ skill หนึ่งใส่ศัตรู คุณก็ตีแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ทันที เห็นป่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้เกี่ยวกับธงศัตรูแล้วไง มันแยกแล้วไง ถ้ากับอันเนี้ยทำโยกได้ อ่ะ ซึ่งแน่นอนก็เห็นแล้วว่าผมก็ใส่ เห็นยัง เออ แต่วงเล็บอีก ถ้าหากเราจะใส่กันจริงๆนี่นะ ส่วนตัวผมมองว่าใส่อันนี้อาจจะคุ้มกว่า ก็คือไอ้ไคโดโร่เนี่ยอยู่ที่เดิม แต่เอาไคโดวิ่งออก และใส่อันนี้แทน ถ้ากับว่าถ้าคุณใส่ไปสามไคโดแบบอันนี้นะ เอาไคโดวิ่งออกนะ เอาอีเวนต์นี้นะ คุณใส่โยกได้ทุกตัวในเกมเลยเว้ย เพราะว่าสายโล่บางตัวก็แนวฆ่าก็มี เช่นอย่างไคโดเราก็เล่นฆ่าคนได้ พอโดนตีก็ย่น skill หนึ่ง พออยู่ธง damage ก็เพิ่ม เห็นไหม หรือว่าใส่หมัด เอาคุณก็ใส่ได้ เพราะบางครั้งคุณก็อาจจะไปดูธงศัตรู หรืออาจจะคุมโซน คุมโซนก็อยู่ในธงก็ตีแรงขึ้น พอโดนตีเหรียญนี้ก็ได้ใช้อยู่แล้ว พอฆ่าได้ก็ย่นย่น skill อีก เห็นไหมเนี่ยเนี่ย ดังนั้นเนี่ยไอ้เซตเนี้ยเหมาะกับการโยก เคลียร์ยัง เออ บอกว่าน่าจะเข้าเข้าใจสำหรับคำว่าโยกแล้วนะ อันนี้คือจบแล้วนะ อ่ะ ต่อมาสุดท้าย อันเนี้ยใส่โล่ เท่ากับว่าคุณจะใส่แบ็กมาเรีย หรือควีนก็ได้ เพราะแบ็กมาเรียย่นหนึ่ง ควีนย่นสอง มันก็มีเท่านี้ แต่ถามว่า อ้าว แล้ว แล้วถ้าโยกล่ะ สองเหรียญแรกอยู่เหมือนเดิม เห็นไหมว่าอยู่เหมือนเดิม สิ่งที่คุณต้องเพิ่มก็คือ อันเนี้ย เช่น ออกตัวเป็น defender ยัดแม่งเลย เพราะว่ามันเหมาะกับแค่โล่ไง แต่ถามว่า เอ้ย ไอเหรียญเซตเนี้ย หมัดได้ไหม ได้ ทำไมอ่ะ ก็ตอนที่คุณมันแถวสองอยู่แล้วอะเนาะ หมัด มันมีวันใดวันหนึ่งที่คุณเล่นแถวสองแล้ว ตอนที่คุณคุณคุมโซนอยู่อ่ะ คุณก็เดินไปเดินมาระหว่างธงเราอยู่แล้วอะ หรือว่าอยู่ธงตัวเองอะ คุณใส่เหรียญเนี้ย คุณก็ได้ ดังนั้นผมเลยทำโยกไว้ไง ใช่ แต่เหรียญไม่มีเลยใส่โง่ๆ ก็แค่นั้นเอง ใส่ได้ไหม ก็ได้แล้วไง โอเคป่ะ เนี่ย งั้นเท่ากับว่า สมสรุปเลยใน ไอ ดี ผมนะตอนนี้ ผมมีเซตไหนที่โยกได้บ้าง เซตเดียวเอาแบบสุดนะ อันนี้คือคำว่าสุดนะ แค่เซตเดียว ก็คือเซตบาร็อกเวิร์ก ก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สุดแค่เซตเดียว เซตอื่นไม่สุดนะครับ ของผมใส่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เล่นอยู่เลย เหรียญน่ะมี แต่ไม่ใส่ เพราะว่ารอดูฟี่หัวไข่อยู่ สมมุติว่าถ้าฟี่หัวไข่ อันนี้สมมุติ หากตัวมันมาและเปลี่ยนจากอันเนี้ยเป็นอย่างอื่น เช่น สมมุติว่า อ่าอยู่ธงตัวเอง damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือลด damage ก็ได้แบบไคโดเฮ้ยทำโยกได้เลย เอออันเนี้ยทำโยกได้เลยแต่ถ้าธงธงศัตรูเนี่ยส่วนใหญ่มันได้แค่วิ่งหมัดอะบางตัวไม่ใช่ทุกตัวหรอกถึงตัวนั้นได้ใน meta นั้นแต่ meta อื่นก็ไม่ได้เท่ากับมันไม่เหมาะดังนั้นเนี่ยจากที่เห็นเลยเซตนี้ผมก็ยังไม่ทำเพราะรออยู่เพราะอันนี้อันเนี้ยมันก็อยู่ธงศัตรูอยู่ดีทั้งสองเหรียญเลยเท่ากับที่เราได้ใช้จริงๆอ่ะแค่เหรียญเดียวคืออันนี้ เห็นป่ะแต่ในอนาคตก็เลยยังไม่รู้อืมสรุปเหรียญอะไรมึงจะมากันแน่วะพอไม่รู้ก็เลยยังไม่ใส่ไงส่วนออฟมีรอไว้อยู่ผมทำได้อีกหนึ่งเซตตอนนี้ทำได้หนึ่งเซตแต่ไม่ทำเพราะว่ารออยู่นั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวลูฟี่ก็มามาแน่ๆปีนี้แต่แค่จะเป็น อี เอ็กซ์ เลยไหมเพราะปีที่แล้ว Legend แล้วปีที่แล้วคือตัวนี้เป็น Legend ไปแล้วไงส่วนปีนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันว่าลูฟี่อาจจะมาแต่ถ้าไม่มาเจ็ดปีมึงก็มาอยู่ดียังไงก็มาไม่ครึ่งปีเจ็ดปีมึงก็มาสักตัวอยู่แล้วอาจจะเป็นสี่ดาวก็ได้สามดาวก็ได้ไม่รู้ อี เอ็กซ์ ก็ได้ Legend ก็ได้มันมาได้หมดเลย นั่นเองนะครับเราอยากให้เข้าใจว่าส่วนใหญ่ฟี่อ่ะมันมี หกถึงเจ็ด เหรียญดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเลือกอีกทีแต่ระหว่างเนี้ยก่อนที่จะใส่ก็คิดให้ดีแล้วกันหรือถ้างง เลียนแบบผมเลยแค่ Baroque Works จบแต่ Baroque Works ผมใส่เป็นตีสี่ เกาะสามเลือดสองนะเพราะทำเซตเดียวมันใส่ได้กับทุกตัวละครอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ทำอะไรเพิ่มตอนนี้ก็ op อยู่นิ่งๆยังไม่ได้เล่นนะครับผมหวังว่าในคลิปนี้น่าจะได้คำตอบกันไปสำหรับเหรียญโยกนั่นเองนะ